กะเพรา อันนี้เป็นหมูสามชั้นที่แบบว่า แม่ต้มไว้ ต้มไว้แค่พอว่ามันเปื่อยๆนิดนึงอ่ะเพื่อนๆ อ่าเนี่ย แล้วก็เอาไปแช่เย็นไว้ เอาไว้ผัดกะเพราผัดอะไรเนี่ย พริกสด เอ้ย มันต้องตำพริกสดให้แตกก่อนไม่ใช่เหรอแก ใส่ชูรสลงไปด้วย มันจะได้ละเอียด ประมาณนี้นะจ๊ะ
อยู่ที่เรา
เนื้อ เนื้อนี่มันเปื่อยแล้วนะ
อืมอยู่ที่เราเราเสร็จ
ซีอิ๊วดำ พริกสด น้ำมันหอย เมื่อกี้น้ำเปล่าเลย <laughs> น้ำล้างครก
แต่น้ำล้างโคก
จานนี้ถ้าซื้อเขาก็ประมาณเท่าไหร่วะ แกหกสิบใช่ปะ หกสิบ
ใช่
ถ้า ถ้าราดข้าวก็ประมาณสามจานนะ น้ำตาลนี่คือกี่บก มันจะไม่หวานไปหรอ รสดี นี่ถ้าเกิดว่ามีคะน้าด้วยก็ใส่คะน้าด้วยก็ได้นะ
ใช่ใช่ก็ได้
น้ำล้างครก
ครับ
แล้วน้ำมันก็จะประมาณนี้ คลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้ กะเพราเป็นอันว่าเสร็จนะเพื่อนๆนะ อันนี้เป็นจานที่เราเอ่อใส่หมูเมื่อกี้ เราก็ไม่ต้องล้างหรอก เราเสร็จเรียบร้อยแล้วกะเพรา กะเพราหมูสามชั้นนะเพื่อนๆ ไม่ใช่กะเพราหมูกรอบนะ เป็นกะเพราหมู หมูอะไรวะ หมูตุ๋นนะ เออ หมูตุ๋น จานนี้มีมูลค่า ถ้าราดข้าว ถ้าเราไปกินตามร้านราดข้าวก็ประมาณสามจานนะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อสำเร็จก็น่าจะประมาณสองถุง เสร็จแล้วเราก็ต้องล้างเก็บเลย บ้านเรามีกระทะใบเดียวนะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่าเราย้ายบ้านบ่อย
ข้าวแม่นิดนึง
อันนี้ อันนี้คนหิว อันนี้คนไม่หิว
แม่ทับ ทับพีเดียว
มาจ้าเพื่อนๆกินข้าวด้วยกัน มามามากับผัดกะเพราที่ผัดเมื่อกี้นี่แหละ อืม อร่อยนะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ